เหลือคนสุดท้ายและหัวไชโป้ยาวนานที่สุดในตำบล คุณยายสมพรแท่นอ่อนอายุ แปดสิบสี่ ปี ชาวบ้านหมู่หนึ่ง ตำบลเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ที่ยึดอาชีพรับจ้างแล่และหั่นหัวไชโป้มาตั้งแต่วัยสาวอายุประมาณ สิบสี่ ปี มาจนถึงปัจจุบันรวม เจ็ดสิบ ปีแล้ว สมัยก่อนสามารถแล่ได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อวัน แต่ปัจจุบันอายุมากแล้ว ทำให้ล่าช้าลง เหลือแค่วันละ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม ได้ค่าจ้างแล่กิโลกรัมละ สาม บาท หรือประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ก็ยังดีได้อยู่กับบ้านในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า คุณยายสมพรถือว่าเหลือคนสุดท้ายในตำบลที่ยังรับจ้างแล่และหั่นหัวไชโป้อยู่ ทำให้นายเทวันห่วงตระกูล นายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียน และนางจิดาภาการอารามกุล ออกเยี่ยมเยียนชาวบ้านตามชุมชน และได้มาเยี่ยมเยียนคุณยาย ซึ่งกำลังนั่งแล่หัวไชโป้ได้พูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งคุณยายให้ข้อมูลว่าอยู่กับบ้านปลอดภัยจากโรค แถมมีเงินเลี้ยงตัวเองอยู่อย่างพอเพียง โดยจะมีเถ้าแก่นำหัวไชโป้ที่ผ่านกรรมวิธีหมักมาแล้ว นำมาให้คุณยายแล่หั่นเป็นชิ้นบางๆ และหั่นเป็นเส้นเล็กๆ ก่อนนำไปผ่านกระบวนการทำอีกหลายขั้นตอน ปรุงตามรสชาติ ถึงจะนำไปบรรจุถุงจำหน่าย มีแบบเป็นเส้น เป็นแว่น เป็นลูกเต๋า ขาย สาม กล่อง หนึ่งร้อย บาท บรรจุใส่ถุงพลาสติกติดโลโก้ยี่ห้อที่สวยงาม คุณยายสมพรแท่นอ่อนเปิดเผยว่าหั่นไชโป้มาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี สมัยก่อนรับจ้างกิโลกรัมละ ห้าสิบ สตางค์ มาตอนนี้ได้กิโลกรัมละ สาม บาท วันหนึ่งได้ประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม คนอื่นก็ยังยึดอาชีพนี้อยู่ แต่เหลือที่อายุมากที่สุดก็คือตัวเอง โดยเถ้าแก่จะเอาหัวไชโป้มาส่งที่บ้าน และมารับเอาไปเข้ากระบวนการปรุงและบรรจุใส่ถุงจำหน่าย
อายุแปดสิบก็คงมีคนเดียวมั้งที่หั่นผักเนี่ย
แล้วแล้วแล้วคิดว่าจะเลิกเมื่อไหร่ครับ
<laughs> ทำไม่ไหวเมื่อไหร่นั่นแหละ
ครับ
มันไม่มีแรงหั่นอ่ะ
เออแต่ตอนนี้ยังมีอยู่
ก็เลิก อ่ะ
ตามองเห็นดี
ตาก็ยังมองเห็นอยู่
เออ เมื่อก่อนนี้ได้วันหนึ่งกี่โลครับ เมื่อก่อน
เจ็ดสิบแปดสิบโลไม่แน่นอน
เจ็ดสิบแปดสิบแต่นี้ก็เหลืออยู่ห้าสิบ
จ้ะ ห้าสิบ
โอ้แต่ก่อนถ้าอืม
แข็งแรง
อ๋อ อืม แล้วเอาไปขายที่ไหนอะครับ
เอาไปส่ง
อ๋อส่งที่ร้าน
ส่งบ้านเท่าแก่
ครับเท่าแก่ซื้อรับซื้อ
ของเขาเองผักเขา รับจ้างหั่น
ครับ
นางจิดาภาการอารามกูลรองนายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียนกล่าวว่าเจ็ดเสมียนทำอาชีพหัวไชโป๊มานานแล้ว สมัยก่อนมีแปดแม่ ตอนนี้เริ่มมีเพิ่มขึ้นอีกกลายมาเป็นสิบสองแม่ เมื่อก่อนจะใช้มือหั่น มาปัจจุบันมีเครื่องจักรเข้ามาช่วย แต่ความสวยงามสู้การทำมือไม่ได้ การทำค่อนข้างยากที่จะต้องใช้มีดคมมาแล่ให้เป็นชิ้นบางๆ แล้วหั่นม้วน ใช้มีดหั่นเป็นเส้นฝอย ถือว่าเป็นของดีที่ขึ้นชื่อของตำบลเจ็ดเสมียนก็ว่าได้ นายเทวันห่วงตระกูลนายกเทศมนตรีตำบลเจ็ดเสมียนกล่าวว่าหัวไชโป๊ถือเป็นของดีตำบลเจ็ดเสมียนหมักไม่เหมือนใครรสชาติเข้าเนื้อเท่ากันหมดอร่อยเก็บไว้ได้นานเทศบาลได้ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องการผลิตชุมชนเชิญมาร่วมกิจกรรมเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือการหาลูกค้าให้ด้วยอีกทั้งเป็นของดีจะมีในสต็อกไว้ไม่มากจะมีการจองล่วงหน้าหากส่งต่างประเทศประมาณหนึ่งปีเพราะฤดูการผลิตหัวไชโป๊หนึ่งปีมีครั้งเดียวอีกทั้งวิธีการดองต้องใช้เวลาเมื่อลูกค้าจะมาสั่งต้องจองกันล่วงหน้าแต่หากอยากรับประทานไม่มากสามารถมาหาซื้อที่ชุมชนเจ็ดเสมียนได้ตลอดสามารถนำไปทำเมนูอาหารได้หลากหลายทั้งไข่เจียวหัวไชโป๊ยำกินกับข้าวต้มหรือต้มกะทิก็ยังได้ซื้อไปเป็นของฝากได้อีกด้วย
ก็เป็นหัวไชโป๊ครับที่ อ่าเป็นเป็นของมีชื่อของตำบลเจ็ดเสมียนนะครับก็คือวิธีการหมักครับจะไม่เหมือนใครนะครับวิธีการหมักก็ใช้กรรมวิธีนะครับโดยเฉพาะของสูตร ที่บ้านเราเลยนะครับ ที่อื่นทำก็จะไม่เหมือนที่นี่นะฮะที่นี่จะรสชาติเนี่ยจะเข้าเนื้อนะครับจะเข้าไปถึงทั้งเขาเรียกว่าทั้งหัวเลยนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ย มันก็จะเท่ากันหมดเวลา ไปทำหวานหรือทำดองทำเปรี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยฮะมันก็จะรสชาติที่อร่อยไม่เหมือนใครเราก็เก็บไว้ได้นานครับเก็บไว้ได้นาน
ทางเทศบาลส่งเสริมยังไงบ้าง
ทางเทศบาลก็เนี่ยครับช่วยฮะคือแม่ต่างๆครับที่มีอยู่ในตำบลเจ็ดเสมียนนะครับที่ให้ความร่วมมือครับเกี่ยวกับเรื่องการผลิตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อย่างเช่นมีกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการเชิญครับพวก โรงงานหัวไชโป๊เนี่ยครับโรงงานต่างๆเนี่ยออกไปออกงานครับเพื่อหาลูกค้าเพิ่มนะครับ
ผลิตภัณฑ์หัวไชโป๊ได้มาตรฐานความสะอาดปลอดภัยเป็นสินค้าโอท็อปของดีในชุมชนมีผลิตภัณฑ์ของแม่กิมหวยแม่หวยแม่บุญส่งแม่ตังกวยแม่ตรากระต่ายแม่ทองสุกแม่หุนตราชดาแม่นวรัตน์และร้านอื่นๆอีกหลายแห่งตั้งอยู่ในตำบลเจ็ดเสมียนสนใจเลือกซื้อไปเป็นของฝากหรือนำไปจัดกระเช้าของขวัญช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นการช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนมีรายได้ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางเทศบาลตำบลเจ็ดเสมียนจึงออกเยี่ยมเยียนส่งเสริมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและให้ทุกคนปลอดภัยผ่านพ้นจากโรคร้ายไปได้สำหรับผู้ที่สนใจซื้อหรือศึกษาดูงานสามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง หก แปด หก สี่ สาม ห้า สี่ ค่ะ